สวัสดีครับมาพบกับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้พาทุกท่านมาดูเศรษฐีเงินหนาครับกำลังออกใบใหม่ยอดใหม่สวยจริงๆครับ มาดูเศรษฐีเงินหนากันครับ ตอนนี้กำลังออกยอดใหม่ ใบใหม่กำลังแตกขึ้นมาใหม่ครับดูสีน้ำตาลแดงสวย ลักษณะใบเมื่อแก่ไปแล้วก็จะเป็นสีเขียวเข้มครับ ตอนใบอ่อนๆก็จะดูเหมือนเป็นดอกครับแต่ไม่ใช่นะนี่คือเป็นใบครับ เศรษฐีเงินหนาแตกใบใหม่ เป็นนิมิตหมายที่ดีครับว่ากระเป๋าเราจะหนาขึ้นครับ ลักษณะใบของเขาก็จะเขียวหนาแข็งแรง บ่งบอกถึง ความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งนะครับ ยอดอ่อนนะครับใบอ่อนของเขาก็จะเป็นสี น้ำตาลแดงลักษณะนี้นะครับ พอ โตขึ้นมาหน่อยใบของเขาก็จะ ออกสีเขียวถ้าอยู่ในแดดมากๆก็จะ จางไปหน่อยถ้าอยู่ในร่มแสง ลำไรก็จะเขียวเข้ม ใบของเขานี้ถ้าเผื่อมีอะไรมากระแทกนิดเดียวก็แตกหักนะครับเพราะว่าเป็น ใบที่แข็งแต่ว่าเปราะหักง่าย เวลาจะวางไว้ก็ต้องเอาไว้มุมที่ เหมาะสมนะครับ เชื่อกันว่าเศรษฐีเงินหนา ก็จะช่วยให้กับ ผู้ปลูก มีกระเป๋าหนาก็หมายถึงความร่ำรวยมั่งคั่ง ที่ได้รับแน่นอนก็คือความสวยงามนะครับเมื่อเราปลูกแล้วเราก็จะได้ชื่นชมความสวยงามเขา แค่นี้ก็คุ้มแล้วครับ ส่วนที่มีความเชื่อว่าเขาจะส่งเสริมให้เราร่ำรวยมั่งคั่งก็เป็นความเชื่อที่เอามาประกอบกัน ไม่เสียหายครับถ้าเราจะปลูกไว้แล้วก็มีความเชื่อลักษณะนี้ นี่ก็คือเศรษฐีเงินหนาที่เราปลูกไว้นานแล้วนะครับ เป็น ไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งที่ประจำอยู่ใน รั้วบ้านของเกษตรในรั้วบ้านครับ วันนี้ มาดู เศรษฐีเงินหนาออกยอดใหม่ ก็เลยนำมาแชร์ให้กับทุกท่าน ได้ชมไปด้วยกันนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับ
กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ